ดอกเห็ด สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกับยายตาพาเลาะ Channel อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ พาเลาะป่าเหมือนเดิมค่ะ ฝากช่องใหม่จัสมินพาเพลินนี่เด้อค่ะเด้อ ไทยนัวดิด สู่ช่องสู่ช่องล่ะค่ะ ตะลุยตะลอนหมู่นั่นช่องผู้ใดก็เบิ่งไปโลดค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้สุกคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ กดติดตามเนาะค่ะเนาะ กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อ มาค่ะมา เจอเห็ดแล้วค่ะ มาสิพาเก็บเห็ดพี่น้องค่ะ มามาจ้า สวยสวยจ้ะ พุ้นดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ อุ้ย ปัดโถ ขาไหม พุ้นน่ะ ปาด งามงามเลยค่ะ โอ้ย สวยสวยงามงามอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า สมัครอยากสีดเห็บ <laughs> มอทางใดเอาทางนั้นล่ะ มันจังบ่ได้ โอ้ โอ้ แต่พี่น้องขอโทษค่ะ มันจังบ่ได้บูเข้าดูออกหลายรอบ เอ้ย
ดอกนะ เฒ่าแล้วไม่เอานะคะ
เฒ่าแล้วก็ปล่อยเป็นอาหารกวางไป สวยๆ เลยจ้า พี่น้องจ้า เนี่ยพี่น้องค่ะ สวยๆ จ้า โอ้ย ขาไหม สะออนขาอะไรบ้างเนี่ย ขออนุญาตเปิดหญ้ากว้างๆ เนี่ย เพราะว่าจะได้เห็นขานำกันเนาะค่ะเนาะ พี่สองอันหนึ่ง สองพะนะ สามมาเนี่ย เก็บแบบใจเย็นๆ สวยๆ จัดเต็มอีกแล้วจ้า เบิ่งไง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเยอะจนต้องกลับมาอีก 88 รอบเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ สวยๆ เลยจ้า สองดอกหนึ่ง หักติดกัน ว่านั่น หักพุยน้ำละ พุยน้ำแล้ว ขา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หดโถ บักโม บักแตง อุ้ย เสียงคือว่าจั่งซั้น จัดเต็มของจริงจ้า พี่น้องจ๋า เต็มถุงเลย เห็ดเยอะ จนไม่ต้องเป็นตักลีลาเด้อค่ะเด้อ เห็ดเยอะมาก นี่ดอกน้อยอยู่ไม่เอา ดอกหนึ่ง โอ้ย แมงสไนเลยหลายๆ จ่อขาหมดแล้ว บ่เอาดอกค่ะ กระเด็นเด่นดองเลยจ้ะ คุณดอกหนึ่ง พูดนะ เห็ดน้ำหมากไง ค่ะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก สามดอกก็ป่นอิ่มนะคะ สามดอกก็ป่นอิ่มเลยจ้ะ ว้าย ซุปใส่ปลาซาบะ เลิศสุดยอดเด้อค่ะเด้อ บางมื้อกะสิ บางคลิปกะสิไวแน่ เพราะว่าแล่นหนีฝนพี่น้องค่ะ ฟ้าวเก็บทันเวลาเนาะ อยากได้เห็ดนำพี่น้องค่ะ อุ้ย ตาลายแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เนี่ย สวยๆ จ้า บางคลิปก็ยอมรับอยู่ดอกว่า ถ่ายไว ไปไว ดึงไว แต่ก็ตามสภาพอากาศเนาะค่ะเนาะ มาลืดทืดเท่ามา อยู่ในป่าพี่น้องค่ะ ลมก็แฮง นี่ค่ะ โอ้ย สวยสวยอ่อนอ่อนไม่ได้โม้ เห็ดสวยสวยอ่อนอ่อนคือคนเก็บเลย สวยเลือกได้ แก่ๆ ไม่เอานะคะ ใครอยากกินเห็ดมาเด้อค่ะ มาเด้อ แจกฟรีจ้า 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 โอ้ยเนาะ เขาเจ้าก็จักมาบังข่อยเฮ็ดหยัง โอ้ยตาย เขาลอกกันแล้วเลย เอาแม่นหยังนี่ เอา วานมีอันเดียว นี่ เห็ดเด้อค่ะ เห็ดอ่อนๆจ้า เห็ดอ่อนๆนะคะ สวยๆ โอ้ย งามๆเลยจ้า ตรงนี้ค่ะ โอ้ย ขาจ้อยเลยบ่เอาดอก เฒ่าแล้วไหม นั่น ขาลอกเหลืองละ คุณนะคะ โพดโพบักโมบักแตง แตงสังแตงโม โอ้ย ดอกนี่ ฮู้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  อ่อนเอา กำลังสิว่าอ่อนอ่อน คือขาคือเป็นจังซี่อ่อนอ่อน โอ้ย อมน้ำ ไปจ้ะ ไปจ้ะ โอ้ย โพดโพบักโมบักแตง ไปเห็ดหลายๆ คนอย่างเราไม่เคยตามใคร มีแต่คนขอมานำนะคะ อมน้ำเด้อค่ะ เหลืองกะเหลือง รุ่นนี้เอาได้ยังพอ กลางคน แก่กว่านี้ไม่เอานะคะ โย่ แบบนี้ไม่เอานะคะ ท้องเขียวแล้วค่ะ เฮาก็สิบ่หักเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ให้ผู้เพิ่นอยากมักแก่ๆ มักเฒ่าๆนะคะ เว้าแงบแงบ รุ่นเราต้องแบบนี้นะคะ พะนะ โอ้ย แบบนี้นะคะ สวยๆค่ะ เขียวกรอบๆนะคะ ฮะ โอ้ย กล้องกระเซ ขาอยากอมน้ำแน่ค่ะ เลยต้องตัด ถึงอมน้ำถึงขึ้นลา คุณนะ นี่ค่ะ หลายโพดหลายโพ ขาอันซุมในดินนี่เอาออกหลายแน่เด้อค่ะเด้อ อมน้ำค่ะ เข้าป่าปุ๊บ ตีลังกาเก็บปั๊บ นี่มันจังสะใจเนาะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องวิ่งไกลบ้านนะคะ ป่าใหม่เด้อค่ะเด้อ ป่าใหม่ ป่าใหม่ไฉไลกว่าเดิม ป่าเก่าคนรู้เยอะแล้ว ปล่อยเขาเก็บไปเนาะค่ะนะ พุ้นนะ พวน เอา ขาค่ะ โอ้ย อมน้ำ พี่สายฝนนะตาเหลี่ยม ถามก่อนเลยว่า ป่าใหม่ ป่าใหม่ติน้องตา ว่าซั่นมา ป่าใหม่ค่ะ ป่าเก่าคนรู้จักหลายแล้ว น้องก็เลยสละสิทธิ์เนาะค่ะเนาะ เจอป่าใหม่ไฉไลกว่าเดิมจ้า ใครอยากตามมาขอ location ได้นะคะ โทรถามได้หลังไมค์จ้า เห็ดเยอะมาก สวยเลือกได้จ้ะ สวยสวยจ้ะ ขนาดดอกน้อยนี่มีหนอนมีในเนาะพี่น้องค่ะ นับประสาอะไรดอกเทาๆ เรารุ่นพรีเมียม แก่แบบมีคุณภาพ แก่แบบสวยงาม เฒ่าแบบสง่างาม หมดความสิเว้าเรื่องเห็ดติบัดนี้ แม่ แม่เบิ่งขานะคะ เบิ่งขาจ้ะ นี่ค่ะ สวยงามอร่างฉ่างเลยจ้า โอ้ มีดกะจักอยู่ไสดอก จะให้เบิ่งว่าดอกงามๆ เนาะค่ะนะ ดอกสวยๆ สวยปะคะ สวยปะพี่น้องค่ะ คุณนะ นี่แหละเขาเรียกว่าสวยแบบมีคุณค่า หยับออกมาค่าทางนอกกันนะ เนี่ย คือยายตาแหงคักนี่ ขออนุญาตตัดนะคะเด้อเพราะว่า มันแก่นๆคือจังมันเป็นกระดานนี่ว่าแล้ว สวยๆจ้ะ อุ้ยยุกไหม โอ้ย ถึงพุยน้ำ แต่ก็สวยจ้ะ โอ้ย นี่ค่ะ สวยๆเลยจ้ะ ตัดให้กันเบื้องน้ำจังสิฮู้ว่าดอกงามๆบางดอก ก็ใช่ว่าจะได้หมดเด้อค่ะเด้อเอา โอ้ยจะตัดให้ผู้ใดเบิ่งดอก อมน้ำ นอน เออสิได้ รุ่นนี้ไม่เอานะคะ คุณนะ ปล่อยให้เป็น ปู่สมเฝ้าทรัพย์ไป ของเราต้องรุ่นนี้ อวบอวบอันอันอึมอึมไม่เหี่ยว เอ้ยสะอ่อนเห็ดตะของ มีดก็ได้เนาะ แล้วเสร็จที่ดีตัวนี้ลืมขาว ปลาหมดนี่ เป็นกระดาษชุดชู่ที่ดีเลยนี่ เสร็จมีดเสร็จเห็ด นั่น สวยอ้อตีลังกาสวยๆเลยจ้ะ โอ้ย เห็ดกิ้งคุลุคุเลาะ เห็ดโอโลอยู่เนี่ย ก็ไล่ได้นี่ไล่ได้นี่ ได้นะคะ อุ้ยขายาวเลยกะ เอายากเด้อพี่น้องค่ะ ขายาวมาก โอ้ย หลงแต่เอา ข้าง บ่มีถุงมือนี่แหละ จับ สองดอกแล้วจ้ะ สองดอกแล้ว โอ้ย ไม่อย่างนี้ โอ้ต่อ ดอกเห็ดแต่ แม่นข่อยเตี้ยหรือแม่น <laughs> ข่อยเตี้ยหรือแม่นอันข่อยตั้งกล้องสูง เอ้ยนะ ขออนุญาตล้างกับมอดแป๊บหนึ่งเนี่ย เพื่อความสวยงาม อร่างช้าง <laughs> โอ้ย หน้าตอแหลตอแหลเนาะ ข่อยก็ได้ เนี่ย หวานนะ ขาอยู่ใต้อันนี่หลาย คุณนายโทรมา เจ้าอยู่ไส ข่อยอยู่เลาะนี่แหละ ข้างเจ้านี่แหละ ซั่นดอกว่า สวยๆ เป็นตาแกงหวานเนาะค่ะ ใส่หน่อไม้สด ปัดโธ่ โพดโพบักโมบักแตงแล้วเด้อค่ะเด้อ ไปต่อจ้ะ อุ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งสภาพป่าเลยค่ะ ว่าทำไมยายตาได้เบ่งแอดแอด ตรงนี้ค่ะ เบิ่งต้นไม้ โอ้ ได้ ได้ เบิ่งเด้อค่ะ ต้นไม้ที่ต่ำๆ สิ มันก็เลยได้ก้มได้มุดพี่น้องค่ะ มันก็เลยได้ยินเสียงเบ่งแอดแอดอาดอาดนั่นล่ะ อุ้ย พุ่นดอกหนึ่งนั่น คันบ่โซ่อันนี้พี่น้องข่อยก็สิบ่เห็นตุ๊ปุ๊อยู่พุ่น มาเลยคุณนาย ค่อยรอเจ้าอยู่ ไปไวไม่ได้ เห็ดเยอะมาก ค่อยสิมุดนะคะ โอ้ย พี่น้องค่ะ ขอโทษด้วย คันสั่นสะเทือนแน่ก็ได้ โอ้ย บ่ฮอด อีกนิดนะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น ออกก็บ่ได้ สไลด์อย่างดี โอ้ย สกอตไบรท์อย่างดีเด้นี่ มอดนี่ ไปต่อจ้ะ ค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ยายตากะสิขอล่ำขอลาไปกับเห็ดสวยๆ เนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สิออกไปหาคุณนายแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องยายตาพาเลาะ จัสมินพาเพลิน ไทยนัวดิด แฮปปี้ไทย ช่องนี้หยังก็ล่ะ ตะลุยตะลอน อาแองเจลเนาะค่ะนะ เฮ้ย ภาษานี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ